สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาครับ แล้วก็ FC ทางสปป.ลาวครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ประจำวันศุกร์ที่ 23 ครับ ลืมทักทายครับ สบายดีเด้อ สบายดีครับสำหรับลาวพัฒนารอบที่แล้วเจาะ 8998 นะครับ ที่ผมสังเกตดูตอนนี้ สังเกตดู 6-7 รอบหลังสุดเนี่ย มันเพิ่งจะหลุดไปรอบเดียวนะครับ เพิ่งจะหลุดไปรอบเดียว แต่มันไม่เดินต่อเนื่องรอบที่ 2 สังเกตหลุดรอบเป็นรอบเห็นไหมครับ รอบไปรอบก่อนนู้นหลุดรอบที่แล้วมา รอบนี้เบาๆครับ ข้อสังเกตแรกครับลาวพัฒนาปิด 838 838 98 นะ 838 98 1 แต้มเมื่อไหร่สำหรับลาวพัฒนามานะครับ 1 แต้มส่วนมากนะส่วนมากและมาบ่อย 1 แต้มมาเมื่อไหร่โอกาสเบิ้ลสูงครับ โอกาสเบิ้ลสูงมากนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมจับได้รอบที่แล้วที่ผมได้ 9 อ่ะ รอบนี้มันชนที่ 1 กับที่ 8 8 กับ 1 1 กับ 8 ถ้ากรณีถ้าเล่นเบิ้ลเล่นเบิ้ลทุกหางเน้น 1188 นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับเนาะเล่นเบิ้ลเล่นติดตองมาด้วยนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะลาวพัฒนาถ้าสังเกตดูดีตอง 2 <laughs> เมื่อไม่นานมานี้ตอง 2 มานะ ส่วนตัวผมวันนี้เด่นสุด ชอบทั้ง 1 ทั้ง 8 ครับ เด่นสุด 8 แล้วกันครับ ขาลูกขาวิ่งจัด 8 ครับเนาะสุด 8 รอง 1 นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ชุดเต็มครับ 1 4 7 8 9 รอบที่แล้วชุดเต็มเจาะทั้งลาวพัฒนา 6 ตัวและลาวพัฒนา 4 ตัวนะครับ ชุดเต็มได้ 10 หาง ผมจะตัดให้เหลือ 6 หางตามสไตล์เดิมที่ผมชอบครับ 18 48 78 18 48 78 17 97 49 ครับ โอเค มัดหนึ่งเข้าไปครับร้อยมัดหนึ่งเข้าไป 118 188 148 178 117 177 197 149 ครับ 3 หางที่ผมชอบนะครับ 18 78 97 โอเคครับ ยังไงถ้าถูกใจตามแล้วกันครับ สองทุ่มครึ่งของเกือบครึ่ง สองทุ่มเกือบครึ่งของวันที่ 23 มาลุ้นกันเนาะขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม